ลิลลี่เคลียร์ชัดประเด็นเกลียดพี่เขยหรือเปล่า ล่าสุดลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นออกมาไลฟ์พูดคุยครั้งแรก หลังจากมีดราม่าครอบครัวระหว่าง เจนนี่รัชนกพี่สาวและคุณแม่เกดล่าสุดค่ะน้องสาวคนเล็กลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นออกมาเผยความรู้สึกตรงๆ กับเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมเคลียร์ประเด็นที่ก่อนหน้านี้ยิวฉัตรมงคลพี่เขย บอกว่าผมรู้ว่าลิลลี่ไม่ชอบผมอยู่แล้ว เพราะผมเกลียดแม่มัน แต่สุดท้ายแล้วมั่นใจวันหนึ่งลิลลี่จะคิดได้ว่าผมช่วยน้องตลอด ซึ่งลิลลี่ได้ออกมาเผยเรื่องดราม่าว่าหนูจะไม่พูดซ้ำเพราะทุกอย่างที่ออกมาจากทั้งจากแม่พี่เจนคือความจริงทั้งหมดแล้ว เธอบอกว่าเพิ่งคุยกับคุณแม่และทักไปหาพี่เจน ยืนยันว่าไม่โกรธใครเลย แต่ยอมรับว่าเสียใจเพราะต้องอยู่ในจุดที่คนน้องที่อยู่ตรงกลาง ลิลลี่ยังบอกอีกว่าพี่เจนเป็นคนกลางระหว่างแม่กับแฟน ส่วนหนูคือคนกลางระหว่างพี่กับแม่ พร้อมบอกว่ารู้และเข้าใจทุกมุมมากกว่าที่หลายคนคิด และลิลลี่ยังบอกอีกว่าเข้าใจว่าทุกบ้านมีปัญหาเหมือนกันหมดต่างกันแค่การแก้ไข บ้านเราก็เหมือนกันแค่เยอะหน่อย ยอมรับว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่นึกถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะผ่านอะไรแบบนี้มาหลายครั้งแล้วมีภูมิแล้ว ย้ำว่าต่อให้ใครอยากให้เลือกข้าง ก็จะอยู่กับแม่หรือพี่เจนนี่ เธอจะไม่เลือก หนูจะอยู่ตรงนี้ของหนูรักทั้งแม่รักทั้งพี่เจนนี่ไม่อยากให้ใคร คาดหวังว่าหนูต้องเข้าข้างคนไหน มีคำถามที่คอมเมนต์ว่าเกลียดพี่ยิวไหม ลิลลี่ก็ตอบทันทีว่าไม่เกลียดเกลียดทำไม เกลียดไปก็เท่านั้นใจเราไม่มีความสุข
รักทั้งแม่รักทั้งพี่เจน โอ้ยจะร้องไห้นะ <laughs> คุยกับแม่บ้างไหมคุยค่ะเพิ่งคุยเมื่อกี้เลยค่ะ กับพี่เจนก็อืมมีทักไปหาบ้างแล้วแต่ว่าพี่เจนยังไม่ได้ตอบเพราะว่าพี่เจนไลฟ์สดอยู่ซึ่งอันนี้ไม่ได้โกรธหนูไม่โกรธใครเลย หนูไม่โกรธใครเลยแต่ว่าอยากให้เข้าใจว่าหนูก็ต้องอยู่ตรงกลางเพราะว่าหนูคือน้อง เรื่องระหว่างพี่เจนพี่เจนก็เป็นคนกลางเพราะว่า อันนี้ครอบอ่าอันนี้แม่อันนี้แฟนถูกไหม ส่วนหนูก็อันนี้พี่และอันนี้แม่ แต่ว่า หนูเป็นคนกลางและหนูเป็นคนในบ้านหนูรู้ หนูรู้ หนูรู้มากกว่าทุกคน ลิลลี่เกลียดพี่ยิวไหมไม่เกลียด ใจแต่เลี้ยวคนมาเม่นนี่ เกลียดทำไม
เกลียดไปโกรธไปก็แค่นั้น
ใช่ใช่เกลียดโกรธอ่ะจิตใจเราอะไรอยู่ไม่มีความสุข
ใช่ฟุ้งซ่าน อืม
รีบมันเกลียด
ปล่อยวาง
รีบมันเกลียดใครของชีวิตนี้
เพราะแต่ละคนแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวมันก็ม
เออเดี๋ยวก่อน ขออนุญาตนั่งนึกีก่อนนะว่าเกลียดก่อยมั้ง
ปัญหาครอบครัวอยู่แล้ว
โกรธแป๊บเดียวแต่ขี้โกรธนะแต่แป๊บ
เอ้ยแต่หนูขี้งอนขี้งอนแบบงอนแบบเด็กๆไม่ไม่แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ได้งอนนะแต่หมายถึงว่านิสัยอะเป็นคนที่แบบขี้งอนเหมือนเหมือนป้าดี้ทำนู่นนี่นั่นไม่ถูกใจก็งอน
น้อย งอน
แต่ว่างอนแบบเด็กๆนะไม่ได้งอนแบบอาฆาตแค้นแล้วก็ต้องด่าต้องชี้หน้าไม่ใช่